สาวสวยชาวมาเลเซียคนนี้ เธอมีชื่อว่าแอลลีนา โดยเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธออยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทย ไปพร้อมๆกันกับการชื่นชมธรรมชาติของเมืองไทย โดยในคลิปนี้เธอจะพูดถึงประเทศไทยและคนไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของเอลีนาเธอก็ได้อยู่ในสนามบินแห่งหนึ่งในประเทศมาเลเซีย เธอบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศไทย ฉันตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปเที่ยวที่นั่น และตอนนี้ฉันก็รอให้ถึงเวลาเที่ยวบินอยู่ ต่อมาเมื่อถึงเวลาแล้ว เธอก็ได้รีบไปขึ้นเครื่อง จากนั้นเครื่องบินจึงได้ออกเดินทาง มุ่งหน้ามาสู่ที่ประเทศไทย ในเวลาต่อมาหลังจากที่เธอมาถึงและลงจากเครื่องมาแล้ว เธอก็ได้ไปรับของจากพนักงานของสนามบินที่นำมาแจกให้กับเธอและคนอื่นๆ หลังจากนั้นเธอจึงได้เดินทางออกมาจากสนามบิน เพื่อที่จะเดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเธอมาถึงที่ร้านอาหารแล้ว เธอกับเพื่อนของเธอจึงได้ไปนั่งลงกันที่โต๊ะ และได้สั่งอาหารมากินกัน เมื่ออาหารมาเสิร์ฟแล้ว แอลลีนาเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่เป็นอาหารกลางวันที่เป็นมิตรกับมุสลิม ดังนั้นเราเลยสั่งมา เพราะว่ามีเพื่อนของฉันคนหนึ่งเธอเป็นมุสลิม เมื่อเธอได้ลองกินอาหารของร้านนี้แล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ไข่เจียวสไตล์ไทยและแกงเขียวหวานเนื้อ มันช่างอร่อยจริงๆ ในเวลาต่อมา เมื่อทานอาหารกันเสร็จแล้ว เธอกับคนอื่นๆ ก็ได้พากันเดินทางกันมาที่เมืองพัทยา เมื่อมาถึงแล้ว พวกเขาก็ได้แวะเข้าที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อที่จะมาซื้อของกินกันนิดหน่อย เมื่อซื้อของเสร็จแล้ว แอลลีนากับเพื่อนของเธอ จึงได้เดินทางกันมาต่อที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อมาถึงแล้ว พวกเขาก็ได้เข้าไปเช็คอิน จากนั้นพวกเขาจึงได้เข้าห้องพักของพวกเขาไป เมื่อเข้ามาภายในห้อง แอลลีนาเธอก็ได้บอกว่า ห้องของฉันมันสวยมากๆ ต่อมาแอลลีนาเธอจึงได้ไปแต่งตัว เพื่อที่จะเตรียมตัวไปทานอาหารเย็น เมื่อเธอแต่งตัวเสร็จแล้ว เธอจึงได้ลงมาจากห้องพัก หลังจากนั้นเธอกับเพื่อนๆ จึงได้พากันมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อมาถึงแล้ว เธอกับคนอื่นๆ ก็ได้พากันมานั่งลงที่โต๊ะ และได้พากันสั่งอาหาร เธอบอกว่าร้านนี้มีวิวที่สวยมากๆ ฉันสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินได้จากตรงนี้เลย มันช่างเป็นวิวที่ดีจริงๆ เมื่ออาหารมาเสิร์ฟแล้ว พวกเขาก็ได้พากันนั่งกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย เมื่อกินเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เธอกับคนอื่นๆ ก็ได้พากันไปดูทิฟฟานี่โชว์ เธอบอกว่านี่เป็นการแสดงของสาวประเภท 2 ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่ฉันได้มาดูโชว์อะไรแบบนี้ ต่อมาเมื่อดูโชว์กันเสร็จแล้ว เธอกับคนอื่นๆ ก็ได้พากันเดินทางกลับมาที่โรงแรม พอกลับเข้าห้องมาแล้ว เธอก็ได้บอกว่า การเดินทางของฉันในวันแรกมันช่างสนุกจริงๆ ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรให้ฉันไปตามหาอีก จากนั้นตัวของเอลลีนาเธอจึงได้ไปเข้านอน ในเช้าวันต่อมา เธอก็ได้บอกว่าวันนี้เป็นวันที่2ของฉันแล้ว ซึ่งวันนี้ฉันมีที่ที่อยากจะไปอยู่ที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ของเมืองพัทยา ฉันได้ยินมาว่าที่นี่น่ะสวยมากๆ แต่ก่อนที่ฉันจะไปฉันคงต้องไปทานอาหารเช้าก่อน เมื่อเธอลงมาจากห้องแล้ว เธอก็ได้ไปทานอาหารเช้าที่โรงแรม เธอบอกว่าอาหารของโรงแรมรสชาติดีมากๆ ในเวลาต่อมาตัวของเอลลีนาเธอก็ได้เดินทางมาที่ปราสาทสัจธรรม เธอบอกเกี่ยวกับที่นี่ว่า ที่นี่คือปราสาทศักดิ์สิทธิ์แห่งสัจธรรมที่ถูกสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่มีกำหนดว่าจะเสร็จตอนไหน ซึ่งที่นี่ถูกสร้างอย่างอลังการ และมีความสวยงาม พร้อมกับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย เมื่อเธอเข้ามาภายในปราสาทสัจธรรมแล้ว ตัวของเธอก็บอกว่าที่นี่มันสวยงามมาก ภายในและภายนอกของปราสาทแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้เกือบทั้งหมด ซึ่งที่นี่มันสวยมากจริงๆ เมื่อเข้าชมภายในปราสาทสัจธรรมเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ตัวของเธอจึงได้เดินทางมาที่สวนพฤกษศาสตร์นงนุช เมื่อเข้ามาภายในแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าที่นี่มีช้างที่ถูกเลี้ยงเอาไว้อยู่ด้วย เธอบอกว่ามันตัวใหญ่และดูน่ารักมากๆ จากนั้นเธอจึงได้เข้าไปดูร้านอาหารต่างๆ ภายในสวนพฤกษศาสตร์นงนุช เมื่อเธอเดินดูจนครบแล้ว เธอก็ได้ไปหยิบถาดมา จากนั้นเธอจึงได้ไปเอาอาหารของแต่ละร้านมานั่งกินที่โต๊ะ เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก อาหารแต่ละอย่างของที่นี่รสชาติถือว่าโอเคเลย ในเวลาต่อมา หลังจากที่เธอเที่ยวชมที่นี่เสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางแวะเข้ามาที่ร้านสะดวกซื้อในพัทยา เธอบอกว่าที่นี่เป็นร้านสะดวกซื้อที่ดูหรูหรามากที่สุด เท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย เมื่อเธอซื้อของจากร้านสะดวกซื้อมาแล้ว ตัวของเธอก็ได้เข้ามาที่ห้างเทอร์มินอล 21 เพื่อที่จะมาหาที่นั่งทานอาหารที่เธอได้ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ เมื่อเธอได้ลองกินแซนด์วิชกับแฮมเบอร์เกอร์ดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ หลังจากนั้นนะครับ ตัวของเอลลีนาเธอจึงได้ไปซื้อเครื่องสำอาง เมื่อเธอเลือกได้แล้ว เธอจึงได้ซื้อเครื่องสำอางมา ในเวลาต่อมา เมื่อตกเย็นแล้ว เธอกับเพื่อนๆ ก็ได้พากันมานั่งทานอาหารกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พออาหารมาเสิร์ฟ พวกเขาก็ได้นั่งทานอาหารกัน พวกเขาบอกว่าอาหารอร่อยจริงๆ ต่อมาหลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จแล้ว เอลลีนาเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องพัก เพื่อมาแต่งตัว เมื่อแต่งตัวเสร็จ เธอจึงได้ลงมาจากห้อง หลังจากนั้นเธอจึงได้พาเพื่อนของเธอไปเดินเล่นกันที่ตลาดแห่งหนึ่งในตัวเมืองพัทยา เพื่อที่จะไปหาซื้ออาหารและของฝากต่างๆ เมื่อซื้อของภายในตลาดเสร็จแล้ว แอลลีนาเธอจึงได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม ในท้ายคลิปเธอได้บอกว่า วันนี้มันสนุกมากและฉันก็เหนื่อยมากแล้ว มันช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ